มันไม่ใช่แค่เรื่องข่าวทั่วไปที่ผ่านหูเราไปวันต่อวันอีกต่อไปแล้วครับ ตอนนี้ความเคลื่อนไหวที่ทุกคนรอคอยกำลังเกิดขึ้นจริง เครื่องบินล่องหนสุดล้ำ F-35A ได้ปรากฏตัวบนโลกแห่งความจริงแล้ว และแน่นอนว่ามันกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงประเทศไทยที่กำลังจับตาอย่างใกล้ชิด ในวิดีโอนี้เราไม่ได้มาแค่รายงานข่าวธรรมดา แต่จะพาคุณดำดิ่งสู่รายละเอียดที่ลึกกว่า พลังของเทคโนโลยีการเมืองระหว่างประเทศการทหารและความเปลี่ยนแปลงของอนาคตภูมิภาคทั้งหมด เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเดินทางไปด้วยกัน ลองนึกภาพตามก่อนเลยครับเครื่องบินรบล่องหนที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันให้แทบมองไม่เห็นบนเรดาร์ สามารถแทรกซึมเข้าไปในเขตปฏิบัติการ โดยไม่มีใครจับได้ความเร็วสูงการบังคับควบคุมเต็มประสิทธิภาพ ระบบอาวุธขั้นสูงสายตาของศัตรูไม่สามารถจับมันได้ จนกระทั่งมันหายไปในไม่ช้าแล้วก็ปรากฏอีกครั้งในตำแหน่งที่เราคาดไม่ถึง นั่นคือภาพของ F-35A อย่างที่โลกได้เห็นกันในหลายปีที่ผ่านมา แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่แค่ภาพที่ไกลออกไปในข่าว หรือบทวิเคราะห์ในแมกกาซีนระดับโลกเท่านั้น เพราะ F-35A ได้เข้ามาอยู่ใกล้ประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนมากขึ้นกว่าที่เราคิดได้ นี่คือคำถามสำคัญ ประเทศไทยมองสิ่งนี้อย่างไร เราควรกลัวว่ามันจะเป็นภัยหรือควรตื่นเต้นกับโอกาสทางยุทธศาสตร์ ก่อนอื่นมาดูภาพรวมกันสักหน่อยครับ เครื่องบิน F-35A คือเจเนอเรชันที่ 5 ของเครื่องบินรบที่ออกแบบโดย Lockheed Martin ของสหรัฐอเมริกามันโดดเด่นด้วยคุณสมบัติล่องหน stealth ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่วมท้นและความสามารถในการทำภารกิจหลายรูปแบบ ทั้งโจมตี electronic support และรับส่งข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินข่ายอากาศอื่นๆ คุณลองจินตนาการถึงเครื่องบินที่รวมการสอดแนม การยิงเป้าหมายและการส่งข้อมูลระหว่างภารกิจทั้งหมดไว้ในโครงแบบเดียว เมื่อเร็วๆนี้มีผู้สังเกตการณ์ในภูมิภาคพบภาพและเคอร์ฟอลอปิน เคิร์ฟฟลินของ F-35A โผล่มาใกล้พื้นที่แปซิฟิกตะวันตก งานนี้ปลุกให้ทั้งเอเชียต้องตื่น ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเริ่มวิเคราะห์กันว่า สหรัฐอเมริกาอาจจะส่ง F-35A เข้ามากวเพื่อแสดงให้เห็นพลัง หรือเพื่อซักซ้อมความพร้อมในสงครามหน้าหนาว แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าเป็นภารกิจอะไร แต่ข้อความที่ส่งออกมาชัดเจนว่า สหรัฐอเมริกาพร้อมเสมอหากใครคิดจะยั่วยุ ในขณะเดียวกันประเทศใกล้เราอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียต่างมี F-35A อยู่ในมือแล้วพวกเขาไม่เพียงแค่ถือมันเอาไว้ แต่กำลังพัฒนากลยุทธ์ร่วมกับสหรัฐอเมริกา อย่างจริงจังสร้างเครือข่ายบินล่องหนที่ซับซ้อนและพร้อมปฏิบัติการร่วมกัน ในกรอบความร่วมมือเชิงกลยุทธ์นี้ยังรวมถึงการฝึกทางอากาศ การแลกเปลี่ยนข้อมูลการซ้อมรบแบบหลายภาคส่วนซึ่งแค่คิดก็น่าตื่นเต้นแล้วล่ะครับ มองกลับมาที่ไทยบ้านเรา ถึงแม้ว่าจะยังไม่มี F-35A เข้าไปในประเทศโดยตรงแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบ หรือไม่ได้รับเสียงกระซิบจากวิวัฒนาการทางทหารนี้ไปเลย ประเทศไทยมีข้อตกลงทางข้อสนเทศและการแลกเปลี่ยนข่าวกรองกับสหรัฐอเมริกา รวมถึงพันธมิตรในเอเชียหลายประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลียในโครงการควอทรีถึงแม้จะเป็นที่ล่องหน แต่ก็สร้างแรงส่งให้เราเริ่มมองอย่างจริงจังว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึง อาจจะถึงเวลาที่เราต้องยกระดับความร่วมมือทางทหารหรือเตรียมแผนรองรับที่ทันสมัยขึ้น หลายคนถามว่าถ้าประเทศไทยไม่มีเครื่องบินล่องหนระดับ F-35A แล้วว่าจะอยู่เฉยได้ไหม เรื่องนี้ซับซ้อนครับแต่เคล็ดลับอยู่ที่หลายระดับรัฐต้องตัดสินใจก่อนนะว่า เราจะเดินตามแนวทาง การป้องกันแบบดั้งเดิม หรือจะเริ่มก้าวเข้าหา ความร่วมมือยุทธศาสตร์ที่ล้ำสมัยเช่นการใช้โดรน ISR Intelligence Surveillance Reconnaissance ที่ปรับแต่งให้มีความ stealth ในระดับหนึ่งการใช้ระบบควบคุม fighter รุ่น 4 บวกที่มีการอัปเกรดระบบเรดาร์อิเล็กทรอนิกส์ การผสานกำลังพร้อมข้อมูลแบบเรียลไทม์จากพันธมิตรในอนาคต หรือแม้กระทั่งการมองหาความร่วมมือในการลงทุนค้นคว้าเทคโนโลยีล่องหนขั้นพื้นฐาน อีกมุมหนึ่งไทยยังสามารถใช้วิธีที่หลายประเทศเลือก คือมุ่งสู่วิทยาการทางไซเบอร์ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีลูกเล่นสูง เช่นระบบ IR Detection UV Detection หรือระบบป้องกันทางชีวภาพแบบใหม่ที่กำลังพัฒนาร่วมกันในระดับภูมิภาค หรือสร้างความร่วมมือแบบ Multi Domain Operation ที่ครอบคลุมพื้นที่โซนพื้นดินอากาศอวกาศ และไซเบอร์ให้มีความเหมาะสมกับงบประมาณและโครงสร้างที่เราเป็นอยู่ ยังมีเรื่องของภาพลักษณ์ที่ต้องคิดครับ อย่างน้อยที่สุดการที่สหรัฐอเมริกาส่ง F-35A มา โชว์ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ก็เหมือนการส่งสัญญาณว่า เราอยู่ที่นี่ หรือเรายังมีอิทธิพลอยู่ ไม่ได้โยงกับไทยเพียงใด แต่เราต้องตระหนักว่าภาพลักษณ์ของเราในเวทีระหว่างประเทศก็สามารถปรับโทนได้ อย่างการร่วมมือกับหลายประเทศเพื่อยกระดับความพร้อมร่วมกัน ความร่วมมือในการฝึกซ้อมด้านอากาศยุทธ การแบ่งปันเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งการเข้าร่วมในโครงการฝึกหลายยุทธแบบ Multilateral ถ้าลองขยายภาพออกไปอีกนิดจะเห็นว่าเครื่องบินล่องหนอย่าง F-35A ยังเปรียบเสมือน หัวหอกยุทธศาสตร์ ในโลกที่วุ่นวายนี้มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่บินเร็วสุดเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สหรัฐอเมริกา ใช้ในเกมใหญ่เช่นการยับยั้งอิทธิพลของจีน และป้องกันไม่ให้ภูมิภาคตกอยู่ใต้อำนาจเดียว ในมุมของผู้ชมทั่วไปการเห็นภาพ F-35A บินโฉบฝ่าบาทลม หรือยิงแบบ 360 องศา มันคือความสวยงามแห่งเทคโนโลยี และนั่นก็ทำให้คนรุ่นใหม่ตื่นเต้นกับการทหารมากขึ้น ความสนใจในเรื่องนี้อาจจะส่งผลต่อการศึกษาสเต็ม การสมัครเข้ารับราชการทางอากาศ หรือแรงบันดาลใจให้เด็กๆเริ่มอยากรู้เรื่องระบบอากาศพลเรือนทหารให้มากขึ้น ผมว่าเป็นมุมที่เราไม่ควรมองข้ามเลย เพราะอนาคตของคนไทยอาจจะมีแรงผลักดันจากแรงบันดาลใจนี้ แต่ก็ต้องสมดุลนะครับ อย่าให้ความตื่นเต้นแปรเปลี่ยนเป็นความกังวลจนเกินเลย เพราะท้ายที่สุดแล้วไทยยังมีเข็มมุมยุทธศาสตร์ กองทัพอากาศไทยยังคงเสริมเขี้ยวเล็บในรูปแบบของ FA-50 กริเพนถ้ามีในอนาคต หรือระบบประจำประเทศ เช่นการลงทุนในถนนลาดยางรันเวย์ การฝึกซ้อมระบบป้องกันภัยทางอากาศ และอื่นๆ ในอีกด้านหนึ่งมีเสียงจากผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายความมั่นคงระบุว่า การเหมารวมว่าเราต้องแข่งขันโดยใช้ F-35A เป็นตัวเปรียบเทียบจึงอาจจะเป็นแนวคิดที่ล้าสมัยไปเสียแล้วอย่างที่มีคำกล่าวว่า สงครามในยุคหน้าอาจไม่ได้ตัดสินด้วยเครื่องบิน แต่ด้วยข้อมูล และถ้าไทยยกระดับการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง การใช้ AI วิเคราะห์สภาพสนามรบ หรือใช้โดรนอิสระที่สามารถประเมินสถานการณ์แบบเรียลไทม์ได้ นั่นคืองบประมาณที่อาจให้ผลคุ้มค่ากว่าแบบหลายเท่า สรุปแล้วครับการที่ F-35A มาไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัว เพียงอย่างเดียวมันคือสัญญาณเตือนว่าโลกกำลังปรับตัว และภูมิภาคอาเซียนจะไม่ยืนนิ่งอีกต่อไป ไทยอาจจะยังไม่ได้มี F-35A ในมือแต่อาจมีวิธีนำแนวคิดล่องหนมาร่วมสร้างระบบป้องกันภัยที่ไม่ต้องล่องหน 100% แต่ต้องฉลาดขึ้นข้อมูลขึ้นยืดหยุ่นขึ้นได้ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพในอีก 5 หรือ 10 ปีข้างหน้าหากไทยสร้างเครือข่ายระบบอากาศยุทธร่วมกับเพื่อนประเทศในอาเซียน ระบบข่าวกรองที่ต่อยอดแบบทันทีที่เกิดภัย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศใต้น้ำหรือทางไซเบอร์รุ่นลูกไทยอาจจะได้เรียนรู้ผ่าน AR VR หรือระบบจำลองที่เราเคยเห็นในหนังแนว SCI-FI แต่จะกลายเป็นเรื่องจริง นี่คือโฉมหน้าความมั่นคงในอนาคตที่ใกล้ตัวกว่าที่ใครจะคิด ขอจบบทสนทนาณที่นี้ด้วยการเปิดใจแบบช่างถาม เราจะเลือกทางไหนในเกมใหญ่นี้ เป็นผู้ติดตามในเงาทอแสงของ F-35A หรือจะเป็นผู้สร้างแสงสะท้อนด้วยเทคนิคเฉพาะของเราเอง หากคุณคิดว่าไทยควรเดินหน้าตามลู่ทางไหนในยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ ผมอยากให้คุณแชร์ความเห็นไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันติดตามอนาคตที่กำลังจะเขย่าอาเซียนไปพร้อมกัน ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเข้ามาในโลกที่เครื่องบินล่องหน F-35A เข้ามาเขย่าโหมดยุทธศาสตร์ของเรา และผมหวังว่าเราได้เรียนรู้มองเห็นภาพ และรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะมาเยือนได้อย่างชัดเจน พบกันในวิดีโอต่อไปครับ